ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัดจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือในการควบคุมบริหารสั่งการของผู้บังคับบัญชาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ จึงได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการไว้ที่ บริเวณชั้นที่ 2 ของอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ และได้มีการดำเนินการตามข้อสั่งการ รวมทั้งมีการพัฒนามาโดยตลอดดังนี้ 1. ด้านกำลังพล โครงสร้างของศูนย์ปฏิบัติการประกอบด้วย ส่วนผู้บังคับบัญชา ส่วนปฏิบัติการ ส่วนสนับสนุน ส่วนอำนวยการ มีหน้าที่บริหารเหตุการณ์ ประชุมติดตามสถานการณ์ประจำทุกวันเวลา 8:30 น.โดยมีผู้กำกับการหรือผู้รับมอบหมายเป็นประธานในการประชุม เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการ มีหน้าที่จัดทำเอกสารทางธุรการ สรุปรายงานการประชุม สรุปสถานการณ์ประจำวัน และสรุปข้อสั่งการของศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ ตำรวจภูธรภาค 6 และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นำเสนอผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบและสั่งการ ผู้รับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวัน ได้จัดเวรเจ้าหน้าที่ตำรวจ หมุนเวียนกันมาปฏิบัติหน้าที่ เป็นประจำทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น โดยมีหน้าที่ ติดตามสถานการณ์ เฝ้าฟังความเคลื่อนไหวของข้อมูลข่าวสาร ประสานการปฏิบัติ สรุปสถานการณ์และคดีที่เกิดขึ้นระหว่างปฏิบัติหน้าที่ 2. ด้านระบบฐานข้อมูล ได้จัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสาร ประจำสถานีตำรวจ โดยได้ดำเนินการจัดทำข้อมูล 7 ขั้นตอน ตามแนวทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และได้จัดทำผังสถิติคดีอาญา นาฬิกาอาชญากรรม ข้อมูลท้องถิ่น แผนที่รับผิดชอบ ไว้ประจำศูนย์ปฏิบัติการ 3. ด้านระบบการติดต่อสื่อสาร ระบบประชุมทางไกลมี 2 ระบบได้แก่ ระบบจินคอนเฟอเรนซ์ ระบบคอนเฟอเรนซ์มี ซึ่งได้มีการทดสอบระบบเป็นประจำทุกสัปดาห์ ระบบเฝ้าฟังติดตามข้อมูลข่าวสาร และการควบคุมสั่งการมีหลายช่องทาง เช่น ศูนย์วิทยุสื่อสาร โทรศัพท์ โทรสาร อีเมล เฟซบุ๊ก ไลน์ กล้องวงจรปิด IP Camera ข้อมูลข่าวสารจากทีวีทาง Google Chrome วิทยุสื่อสารระบบ TeamSpeak 3 ระบบแปลภาษาไทย Speak and Translate 4. ด้านการบริหารจัดการ ในสถานการณ์ปกติจัดให้มีการประชุมทุกวันเพื่อเตรียมความพร้อม และติดตามสถานการณ์ที่ต้องรู้ ที่ควรรู้ และที่ควรจะต้องรู้ ภายใต้เงื่อนไขการข่าวต้องดี ดำรงการติดต่อสื่อสารด้านการข่าวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ โดยในการประชุมแต่ละวันประกอบด้วย ภารกิจของพระบรมวงศานุวงศ์ ภารกิจที่สำคัญของรัฐบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธรภาค 6 ตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ สรุปคดีที่เกิดขึ้นรวมทั้งสถานการณ์ทางการเมือง อุทกภัย ภัยพิบัติ และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบ และใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาตัดสินใจ และสั่งการให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว ครอบคลุม และถูกต้องตามกฎหมาย ทันท่วงทีต่อเหตุการณ์ สมดัง เจตนารมณ์ในการทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์